กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel BoonBoo Gaming วันนี้เราอยู่กับเกม Valorant นะครับ กับคลิปสอนเทคนิคของ Raze Part 2 นะครับ นั่นก็คือมุม Boom Bot และปาระเบิดข้ามตึกลงหัวของศัตรูทั้ง 4 ด่านเลยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆ ที่จะเข้ามาให้เรื่อยๆ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะรับข้อมูลเหล่านั้นก่อนใคร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ใครที่กำลังหาร้านเติม VR Point ผมขอแนะนำร้าน Ex CASH เติมไว เติมได้ทุกราคา ราคาถูกของไม่มีหมด ปลอดภัย 100%วิธีการเติมและลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ด่าน Ascent กันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่จุด A แล้วก็เดี๋ยวไป mid แล้วก็เดี๋ยวไป B จุดแรกที่ผมจะแนะนำก็คือมายืนตรงนี้เลยนะฮะ ลูกศรสามเหลี่ยมนี้เลยนะฮะ กระโดดไปหนึ่งทีนะฮะ ดูมุม มันจะมีเสาอากาศอยู่นะฮะ แล้วก็มีปราสาทอยู่นี้ เราจะปาไปที่ระหว่างกลางของ 2 อันนี้นะฮะ แล้วก็เงยไปสูงเทียบเท่ากับไอ้ยอดเมฆอันนี้นะฮะ แล้วก็ปาไปเลย จะมาลงตรงนี้พอดีนะครับผม ตรงหน้า A lobby มุมที่ 2 เราจะปาไปที่ห้อง Y นะครับ เส้นนี้นะ แล้วก็เราก็ยืนมุมนี้นะ มุมกล่องนี้เลยนะฮะ เส้นนี้บวกกับการที่เรายืนตรงมุมนี้นะครับผม แล้วก็ปาไป เราจะปาลงมาที่ห้อง Y พอดีนะครับ ใครที่อยู่ตรงนี้ก็จะโดน damage เต็มๆเลยนะครับ นี่คือจุดที่ 2 จุดที่ 3 นะครับ ในกรณีที่ศัตรูเข้ามาใน site แล้ว กด Blast Pack ควักระเบิด คลิกขวา มันก็จะมาลงตรงนี้พอดีเลยนะฮะ อันอีกทีนึงครับเผื่อไม่แน่ใจนะครับผมดูดีๆนะครับ Blast Pack ควักระเบิด กระโดดคลิกขวานะฮะ ตุ้ม ตรงนี้พอดีคนตำแหน่งที่คนชอบวาง แต่เราต้องกดต่ำหน่อยนะฮะ แล้วก็เดินด้วยเพื่อสร้างความแรงในการกระเด้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ คนที่ข้างอยู่ข้างในก็สามารถโดน damage ได้นะครับ ตรงนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับว่า Boom Bot สามารถติด Blast Pack ได้เช่นกันนะฮะมันสามารถติด Blast Pack ได้เหมือนกันนะฮะ โอเคเผื่อใครไม่รู้นะ มันสามารถติด Blast Pack ได้เหมือนกันนะฮะนอนนี่เล็งไว้ที่ A short นะฮะ แล้วก็ปาออกไป กระโดดปุ๊บ โอเคนะฮะ ตามนี้เลย mid นะครับผมเราจะปาไปที่ mid เลย จุดนี้ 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 ประมาณนี้เลยนะฮะ เล็งไปที่เส้นขอบนี้เลยนะครับผม เล็งไปที่ยอดใบไม้ตรงนี้ ตรงปลาย ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ตรงนี้นะฮะ basic เลยนะฮะ ไม่ยาก ตรงนี้ไม่ยากเลยง่ายๆ ตรงที่ต้นไม้ปาไปมันก็จะชิ่งมาตรงที่ B ตรง B ที่เขาแคมป์กันตรงแรก ๆ เลยนะฮะ แล้วก็ไปที่ B site ของด่าน Ascent กันเลย combo แรกนะฮะ เรายืนชิดชิดนี่ อันนี้คือตก combo แรกคือยืนชิดให้สุดเท่าที่จะชิดได้นะฮะ ริม แล้วก็ Boom Bot ตรงระหว่างทางแคบช่องนี้ เราจะเช็คหลังกล่องตรงโอบได้ เห็นไหมถ้ามีคนอยู่ตรงนี้ Boom Bot ก็จะพุ่งเข้าไปหาตรงนี้เลยนะครับส่วน combo ที่ผมจะใช้คู่กับ
Satchel out.
Boom Bot อันนี้ก็คือ อันนี้คือชิสุและ ชิสุ
Bomb buddy out.
แล้วก็ปาไปที่มุมนี้ นะฮะเราจะสามารถเคลียร์ได้ทั้งหลังกล่องแล้วก็เคลียร์ตรงนี้ได้ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามกำลังรัดเข้ามาสามารถซื้อเวลาให้เพื่อนได้มากพอสมควรนะหลังชิดกำแพงเลยเล็งไปที่เส้นนี้ ชิ่ง ลงมาข้างล่าง นั่นคือบริเวณที่จะชิ่งมาส่วนอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะฮะแค่ขยับมาทางขวาชิดกำแพงปาไป
Satchel out.
ก็จะมาลงมาหลังกล่องนี้พอดี นะครับผมอีก combo หนึ่งปาเข้าไปใน site ในกรณีที่เราวางเรียบร้อยแล้วอีกจุดหนึ่งนะฮะเราจะโยนเข้าไปใน site กดบ้านแพทควักระเบิดนะฮะ
Satchel out.
กระโดดที่ขวา ก็จะลงไปใน site พอดีเห็นไหมนี่จะลงไป
Satchel out.
ที่
Satchel out.
ตรงที่เราวาง spike พอดีนะฮะสำหรับด่าน Ascent ก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ด่านอื่นกันเลย เรามาต่อกันที่ด่าน Split เลยนะครับเริ่มที่ A site เหมือนเดิมถ้าเป็นมุมปกติเราสามารถจินตนาการเองได้อยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นพวกมุมชิ่งอะไรพวกเนี้ยพวกมุมชิ่งพวกยิงไปพวกเนี้ยเราต้องฝึกฝนแล้วเราต้องกะเองนะครับจุดแรกเลยยืนตรงกากบาทบาสแท็บควักระเบิดนะฮะแล้วก็กระโดดปา
Bomb buddy out. Satchel out.
งงสิลงไปตรงไหนผมก็งงเหมือนกันเอาใหม่ บาสแท็บ
Satchel out.
ควักระเบิดเดินไปตรงนี้ตรงกลางกระโดดปาระเบิดไปนะจุดที่จะไปลงก็จะเป็นตรงนี้พอดีนะฮะคือแบบตรงนี้เป็นตรงที่แบบโอ้โห
Satchel out. Satchel out.
คนอยู่กันเยอะมากบันไดขั้นที่2ขอบขั้นที่2ตรงนี้เดินไปชนเลยนะครับควักระเบิดขึ้นมาตำหนิตรงนี้นะฮะสูงขึ้นมาหน่อย นะครับผมกระโดดปา จะไปลงตรงแรมอะ ขอบนี้นะฮะขอบนี้นะครับผมขอบกลางของกล่องปาไป เข้าไปในห้องเลยนะห้องเชือกเลยนะคือใครหลบอยู่นี้ยังไงก็ตายแน่ๆนะหนีไม่ทันแน่ๆนะฮะ ชิดกำแพงตรงนี้ นะฮะแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับผมกระโดดปาจะลงตรงห้องกลาง บันไดพอดีเลยนะฮะโดนแน่ๆนะครับ ใต้ปีกนกนะครับเราจะเดินไปพร้อมกับปาไปด้วย นะฮะ ก็จะไปลงตรงนี้พอดี เราเล็งตรงขอบกับตัวนี้นะครับเงยขึ้นไปข้างบนตรงสันกำแพงตรงนี้ นะครับแล้วก็ปาเข้าไปเลย เป๊ะบัลล่า ในกรณีที่มีคนมาที่ B back นะฮะ B back คือตรงนี้ B back คือตรงนี้นะฮะ
There.
มองเชือกให้มันเยื้องกับตรงสามเหลี่ยมนี้นะฮะเล็งที่ตรงกลางเดินไปพร้อมกับปาไป นะฮะก็จะแบ็คหัวแตกอะจริงๆอีกจุดหนึ่งนะฮะเวลาเสกปิดประตูมา ปิดกำแพงเวลาเสกวอลมาใช่ไหมเราจะทำอะไรไม่ได้เลยแต่เราสามารถปาระเบิดตัดจังหวะได้นะครับหลังชิดกำแพงเหมือนเดิม นะฮะหลังชิดกำแพงเล็งไปที่ตรงนี้นั่ง ตรงนี้นะฮะสูงขึ้นมาหน่อยสูงขึ้นมาหน่อย ขอบตำหนินี้ ตูมตรงทางเข้าพอดี นะครับนั่นคือ B site นะครับสำหรับด่าน Split ก็มีเท่านี้นะถ้าชมไม่ทันสามารถย้อนชมกันได้นะ ด่าน Bind เราจะมาเริ่มกันที่จุด A ก่อนนะครับเหมือนเดิมตรงนี้คือชิดนะฮะชิด ซ้ายหน่อยถ้าเราปาไปตรงนี้ก็จะไปลง A short พอดีไม่ใช่ลงตรงชับบี้พอดี นะฮะแต่ถ้าสมมุติเรากระโดดพร้อมกับปาในตำแหน่งเดียวกันเมื่อกี้เรามันก็จะไปโผล่ที่ A short เลย นะฮะ นี่คือจุดที่มันจะตกลงไปนะครับสังเกตเชือกเมื่อกี้ดีๆ นะฮะ ในกรณีที่เราดู site B แล้วฝั่งตรงข้ามบุกมาที่ A site แล้วเรากำลัง rotate มานะฮะอันนี้เป็นมุมที่ผมใช้แล้วฆ่าได้บ่อยมากถ้าเราได้ยินเสียง plant เราเกิดกระโดดคลิกขวา What the อย่าให้เสียจังหวะในการหยุดเพื่อ skill นะเรามาปุ๊บใช่ไหมศัตรูกำลังมาแล้วกำลัง plant มุมนี้มุมตัว A ปาไปเลยแล้วคลิกขวากระโดด เนี่ย ยังไงก็ตายแน่ๆนะถ้ามีคนอยู่หรือถ้าไม่ wall ต่อให้มีคน wall ตรงนี้ก็ชิ่งไปที่ห้องน้ำอยู่ดีอ่ะซึ่ง combo นี้เอาไปใช้กันได้นะฮะในกรณีที่เราดูแล A site นะครับและฝั่งตรงข้ามบุกไปที่ B นะครับผมแล้วกำลังจะเข้าไปที่คูก้าเล็งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงขอบสี่เหลี่ยมเดินแล้วก็ปา มันจะไปลงตรงนี้พอดีอ่ะคุณผู้ชมใครที่อยู่ตรงนี้คือแบบโดนแน่ๆระเบิดโดนแน่ๆจริงๆเมื่อกี้ปาระเบิดไปแล้วมา Boom Bot กันบ้างดีกว่าจะมีตำหนิให้นะฮะก็คือลู่วิ่งนี้เลยให้นอน Boom Bot วิ่งไปที่ลู่วิ่งนี้เลยนะฮะถ้าฝั่งตรงข้ามบุกมาที่ B site
Bomb buddy out.
นะครับ ก็คือจะสามารถเช็คได้เลยนะฮะในบริเวณนี้ ทีนี้เรามาปาข้ามตึกกันดีกว่านะครับ ชิดตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะปาไปเลย มันจะไปลงตรงหัวคูก้าพอดีฮัลโหล งงเลยสิแล้วก็ปาออกไป ตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามายืนตรงบ่อน้ำพุที่บีลองกันบ้างดีกว่านะครับยืนตรงกลางเลยนะเล็งไปที่ไฟจราจร แล้วก็ระหว่างไฟจราจรแล้วก็กระโดดปา ก็จะไปลงตรงหัวนี้พอดีนะครับคนที่แคมป์อยู่ตรงนี้ก็จะโดนไปด้วย สำหรับด่าน Haven เรามาเริ่มกันที่ A site เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราดู site อื่นแล้วเรากำลัง rotate มา ฝั่งตรงข้ามกำลัง plant อยู่ เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เราเดินมาหยุดนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วคลิกขวากระโดด หัวแตกพอดีนะครับ นั่นคือสิ่งที่เขาจะได้รับ ขาเข้ามาจะยากหน่อยนะครับผม ถ้าเรามาจาก A long ถ้าเรามาจาก A long เราจะปาขึ้น Heaven ก่อน เราต้องเล็งอันนี้นะครับ ก็เดินไปด้วย เล็งไอตัวเหรียญเงินเหรียญทองเนี่ย เพราะถ้าเราชิดซ้ายนะฮะ แล้วเราเล็งเหรียญทองเหมือนเดิม มันขึ้น Heaven ครับ แต่มันเด้งโดนหัวเพื่อนแตกเลยนะฮะ <laughs> บ่อยแล้วนะฮะ เล็งนี้จะชิดขวาแล้วก็โอเค แล้วก็ Boom Bot ก็ ตรงนี้นะครับผมขอบน้ำตาลเพื่อเช็คในส่วนของ
Bomb buddy out.
ใน site ต่างๆนะฮะเพื่อชิ่งไปดู site ต่างๆ เราจะรู้ทั้งตรงนี้ด้วย แล้วเราก็จะรู้ทั้งตรงหลังกล่องเขียวด้วยนะครับในตอนที่เขาชิ่งกลับมา ตรงขีดนี้นะครับขีดนี้นะครับผม ส่วนถ้าเรามาจาก A short อยู่ที่ว่าเราจะอยากจะเช็คตรงไหน ถ้าเราเช็คหลังกล่องเขียวเราแค่ไปที่ขีดนู้นนะครับ เพื่อเช็คกล่องเขียว แต่ถ้าเราจะเช็คตรงนี้เราแค่ชิ่งกล่องนี้ไป
Go get 'em.
นะฮะ อย่างนี้เลย แล้วเราก็ปาระเบิดข้ามกล่องไป แล้วเราก็ปาระเบิดข้ามกล่องไป มันก็จะไปเช็คตรงนี้ได้นะครับผม เท่ากับเวลาเราเข้า site มา ถ้า Boom Bot ไม่เจอใครตรงนี้
There.
Boom Bot ไม่เจอใครตรง นี้
Watching here.
เราก็แค่รอให้เพื่อนมอง heaven แล้วเราก็คอยเล็งตรงนี้ได้นะครับ ตรงทาง A Link สำหรับ B site ถ้าอยากจะ Boom Bot เช็คตรงไหนแล้วแค่เล็งให้ดีๆ แล้วเข้าไปในทาง A Link หรือว่า C Link ก็ได้นะ แต่ส่วนระเบิดก็เล็งตรงคานนี้ แล้วระหว่างที่เดินเข้าไปก็ปาเข้าไปเลย มันก็จะไปโผล่ตรง back พอดีนะฮะ เราเล็งตรงนี้ดีๆนะฮะ Attacker เล็งตรงเนี้ยตรงขอบประตูตรงนี้พอดีมันจะชิ่งเพื่อเคลียร์ให้
Go get 'em.
เดี๋ยวถ้าใครดู stream ผมผมจะใช้บ่อยมาก เราจะเคลียร์ตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็จะเคลียร์ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีใครดักอยู่ตรงเนี้ย
There.
Boom Bot จะเจอทันทีตอนจังหวะที่ชิ่งกลับมานะฮะสำหรับ C บุกมานะ เราส่วนใหญ่เราไม่เข้าคนเดียวหรอก เราจะเข้าหลายคนนะครับผมถ้าเราจะปาระเบิดไป back ก็ได้ อันนี้ไม่ยากปาไป back แต่ถ้าสมมติเราจะปาไปตรง C Link ก็ต้องมองคานแล้วก็ปาไปนะฮะ จะไปลงตรงนู้นพอดีตรงทางเข้าของ C Link ถ้าเวลามีใคร rotate มาเราก็ปาไปตรงนู้น แต่ว่าจังหวะแรกก่อนที่เราจะปาเราก็ควรจะ Boom Bot เพื่อเช็คหลังกล่องนี้ก่อนนะ
There.
เช็คหลังกล่องนี้แล้วก็ไปที่ขีดตรง นี้เลย
Bomb buddy out.
จะเช็คได้แล้วถึงเวลาถ้าสมมติ หลังกล่องเคลียร์แล้วแค่peek ซ้ายนะครับ แล้วก็รอปาระเบิดตรงนี้ไป ถ้าเราเป็น Defender แล้วเราจะปาไปที่ C long นะครับ เราแค่ตรงนี้เลย มันจะลงไปตรงตุ้มพอดีนะครับ กลายเป็นโกคันตรงนี้นะครับสำหรับคลิปสอนเทคนิคการ Boom Bot และปาระเบิดข้ามตึกลงหัวของ Raze ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ ใครมีความเห็นต่างๆ สามารถแสดงความเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์เลย แล้วก็ถ้าใครมีมุมเจ๋งๆ ก็สามารถแบ่งปันเพื่อนได้เลยนะครับ ใครที่สงสัยอะไรสามารถ inbox มาที่ Facebook Fanpage BoonBoo Gaming ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ พร้อมตอบทุกคำถามเลย หลังจากที่ตื่นนอนขึ้นมา และไม่ว่าคุณผู้ชมจะเล่นเกมด้วยเหตุผลอะไรนะครับ เพื่อ ranking เพื่อฝึกเป็น pro player หรือว่าเกมเมอร์คนหนึ่งที่มีความสุขจากการเล่นเกม ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขไปกับมันนะครับ ดีใจมากๆที่คุณผู้ชมชมมาถึงตรงนี้สำหรับวันนี้ผม BoonBoo Gaming ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
One enemy remaining.